โอ้มันวางปุ๊บมันไอ้นี่เลยดิ เออ รถตัดหญ้าสนามกอล์ฟครับ พี่ชาติตะโกนก่อน
สวัสดีครับผมโอ้
เอานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาผมเป็นไอดอลน่ะ
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
ตะโกนต้องตะโกนป๋า
โอนแล้วนะ
อู้ ไปแล้ว อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับ
ตัดหญ้าในสนามอ๋อแต่นี่มาตัดตรงนี้หน่อย
ไม่มาช่วยเขายกของ
อ๋อ
สามวันก็ตัดแต่ตรงนี้ตัดเหมือนกัน
มาดูรถตัดหญ้าครับ โอ้โหแปลกเนี่ย แหมหาลูกกอล์ฟ
มีลูกกอล์ฟอีก
รถ
ดูหลังเบาะดีว่าไม่เป็นไร
ตัดหญ้า
ไปชาติมานี่หน่อย
ตัดหญ้าสนามกอล์ฟครับ
มาตรงนี้หน่อยตะโกนให้ฟังหน่อย
นี่15 ปีเนี่ย
15 ปี
15
15 ปีครับ 1,500,000
ไอ้คันนี้นะ
โอ้
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรอ่านให้ฟังหน่อย
T O R
โตโร่
โตโร่เหรอ
โคโร่
โคโลน
ไม่ใช่นะ รีมาสเตอร์ไม่ใช่นี่
โตโร่
ใบมีดนะครับ
นี่ไงโตโร่สตาร์เอ็ก
โอ้คัน1,500,000ละพี่
รบกวนป๋ามาเลยเอาป๋าเลยเนาะ
อ่ะ
ป๋าขอ ตัดนิดนึงได้ไหมอะ
ได้ได้ได้
แบบ
เอาได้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 
เอาเลยป่ะ
อ่ะ
ให้เจ้าของรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า
อ๋อ
ตะโกนก่อน ตะโกนก่อน ตะโกนก่อน
เดี๋ยวป๋าขึ้นไปเลย
ป๋าขึ้นไปเลย
พี่ชาติตะโกนก่อน
สวัสดีครับผมโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาผมเป็นไอดอลน่ะ
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
ตะโกนต้องตะโกนป๋า
โอนแล้วนะ
นี่ก็ อู้เป็นใบมีดครับ เดี๋ยวเราไปดูหน่อย ทุกคน โอ้ โอ้ โอ้ข้างหลังก็มี โอ้ระบบไฮดรอลิก โอ้ยกนี่ไงโอ้โอ้ เฮ้ยพับได้ด้วยเหรอ โอ้เจ๋งอ่ะ ถอยหลังไม่ได้ โอ้นี่ครับเป็นระบบใบมีดครับ โอ้มันวางปุ๊บมันไอ้นี่เลยดิ เออ รถตัดหญ้าสนามกอล์ฟครับ มันเป็นระบบไฮดรอลิกหมดเลยได้นี่
อันนี้ใช้น้ำมันไหมเนี่ย น้ำมันดีเซล
น้ำมันดีเซลอู้ โอ้มันมีกี่เกียร์ป๋า
ไม่มีเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว
เดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว
แต่ถอยหลังนี่ระบบทำงานมันจะไม่ตัดหญ้านะตัดได้เหมือนกันแต่มันไม่ขาดหรอก
อ่า อ่า
เดินหน้าตัดอย่างเดียว
อ่าเดินหน้าตัดหลังแล้วป๋าแล้ว control นี่มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มียกขึ้นยกลง
อ๋อยกขึ้นยกลง
กดหน้ายกลง กดหลังถ้าหลังยกขึ้น
อ่า
กดที่เกี่ยวทำงานระบบ ไม้พวงหมุน
อ๋อแล้วนี่ล่ะอันนี้คันเร่ง
นี่คันเร่ง
อืม
ค่านี้หมุนไม่ได้
อ๋อ
พอกดปุ๊บ ต้องลงหมุนต้องลงเดียว
อ๋อต้องลงก่อน
ลง
ระบบดูทำงาน
ฮะมันลงปุ๊บทำงานเองเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็จะมีช่องฝั่งนี้น้ำมัน ฝั่งนี้ไฮดรอลิก
อ๋อนู่นถังน้ำมันนี่ไฮดรอลิกอ๋อนี่ไง นี่ระบบไฮดรอลิกครับ ดู โอ้ยอย่างจับอันนี้มันเครื่องกี่สูบปะ
สี่สูบ
สี่สูบ เครื่องสี่สูบนะครับทุกคน
มันกี่ลิตรป๋า เต็มที่คันนี้50ต้นไปวันหนึ่ง
ผู้อย่างเท่อะ
ต้องได้วัน คือ ทั้งหมด สนามกอล์ฟมีทั้งหมด9หลุมใช่ไหม
ครับ
9หลุม ก็ อาทิตย์นี้ก็ จันทร์ถึงศุกร์เต็มหนึ่งครั้ง
อืม
เต็มที่อยู่ประมาณ52
เสีย
ลิตร
เดี๋ยวขอดูใบมีดก่อนนะป่ายาวลงนะ
ซ่อมได้ไหมป๋าอะไรมีเนาะ
โอ้โหดูใบมีดครับ
มีครับอะไรแต่อะไรเขาบอกครับโคตรแพงนะ
อ๋ออะไร โอ้นี่
ไอ้พี่อย่าจับงั้นวะ
ไม่เขาไม่ได้ทำงาน
จับได้จะได้ระบบไปทำงานแล้ว
โตโร่โตโร่
ให้ชัวร์ตัวกันนี่
เพราะว่าเขา made in อะไรครับนี่
อันนี้
โอ้โห
Made in ตุรกี
เฉพาะพวงตัวนี้ตัวเดียวนะ40,000นะ
ตัวนี้ตัวเดียวนะ
ไอ้เนี่ยนะ
40,000
มันแพงกับอะไรอ่ะ
ใบเนี่ยเหรอหู
บาดมือเด้อ
แต่มันก็ไม่ค่อยมันไม่คมนะป๋า
ไม่ค่อยคม
นี่จะคมกับใบมีดตัว
ดูใบมีด
อ๋อเออ
ล่างเนี่ยเฮ้ยพี่เอก
ขาดนะ
โอ้
เฉพาะไอ้เกลียวดันนี่40,000 เลยอ่ะ
ดีนะไม่เข้าดีนะหนังเหนียว
ใช่ใช่
อ๋อมันปั่นมานี่มันนี่ไง
ใบล่าง ใบ 4,000มั้ง
ใบละ 4,000
ใบที่จับข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย
ลูกปืนนั่นจะไม่ตับละ ลูกปืนในตับเท่าไหร่
ลูกปืนนี่พูดไม่ถูกหรอกมัน
น่าจะหลายพัน
ไม่เกี่ยวตัวก็มีแค่ตอนหน้า
โอ้ใบมันขมยูนี่อันนี้เป็นใบมีดนะครับอันนี้เป็นปั่นมาใส่นี่
ยาสนามกอล์ฟนะ
เรานี้อันนี้มันอะไรป่ะ
นี่คือเบรก
เบรกอันเนี้ย
อันนี้คันเร่งเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อ
อันนี้ระบบทำงาน
ใส่มา
ซิปล็อกตรงนี้ ถ้าเอาตัวนี้ลงระบบแบบนี้จะไปทำงาน
อ่า
อันนี้คือตัวตัดการทำงาน
อ๋อตัดใบมีด โห สุดยอดเลยอะ
เดี๋ยวนะครับ ไปทำงานต่อ ถ้าหญ้ายาวนะถ้าหญ้ายาวนะ
โอเคครับ
มันจะตัดหญ้ามันต้องซ้ำ
โอ้
แต่ถ้าหญ้าสั้นๆน่ะมันตัดทีเดียวขาดมันต้องมาซ้ำเลย
อ๋อ อืม อืม
มันผลิตที่ประเทศอะไรนะนี่
ไม่เยอรมันก็
โตโร่เนี่ย ผมอ่านมันไม่มี made in อะไรเลย นี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหา
เอาสุดยอด
อ่ะแกจะไปทำงานแล้วป๋า
ครับ
โอเคครับ
วิ่งไปทางไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวผม
อันนี้วิ่งได้ เร็วไหม
ไม่เร็วครับไม่เร็ว
ไม่เร็วอ่ะ
ไม่เร็ว
แต่ถ้าเอาตัวนี้ลงอะตัวตัดตัวนี้ก็จะเร็วหน่อยนิดนึง
อ๋อ
ถ้าไม่ตัวตัดก็จะอืดหน่อยทีนี้ตัวตัด
เอาไปเลยครับ
เพราะผมตัดไกลนะตัดใกล้ๆไปไกล
ไปนู่นเลยเหรอ
มาแล้วพี่น้อง เป็นระบบไฮดรอลิกครับ ผมเร็วอยู่ดิ เครื่องสี่สูบครับ อู้ ไปแล้ว รถตัดหญ้า นี่ก็เป็นรถไถครับ อู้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  อู้อู้อู้ L47 มา ไปโอเคครับทุกคน คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ